สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพามารู้จักกับ 𝐈𝐁 Ultimate Aqua Hyaluronic Toner นะคะ ตัวนี้เขาเป็นโทนเนอร์และ essence ทั้งบำรุงและปกป้องผิว จบครบในขวดเดียวค่ะ ตัวนี้เขาใช้เป็นขั้นตอนแรกของการดูแลผิวหลังล้างหน้า ให้หน้าของเราสดใสเปล่งปลั่งพร้อมปรับสภาพผิวให้แข็งแรงตั้งแต่วันแรกที่ใช้เลยนะ ตัวเนื้อโทนเนอร์ของเขานะคะ ก็จะมีสีใสๆนะ แต่แบบไม่ได้ไหลลื่นเหมือนน้ำเปล่าเลยนะ เขารู้สึกถึงแบบมีสารบำรุงเข้มข้นอยู่ในตัวโทนเนอร์นี้ หญิงใช้อยู่ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ได้เลยนะ หญิงใช้ทั้งเช้าและเย็น ก็ใช้เพียง 2-3 หยดทั้งเช้าและเย็นนะคะ เขาบอกว่าผิวบอบบางของเราเนี่ยก็จะได้รับการดูแลฟื้นฟูแบบจัดเต็ม ได้รับสารสกัดเข้มข้น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหญิงจะมาบอกถึงผลลัพธ์หลังจากที่หญิงได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะของ 𝐈𝐁 Ultimate Aqua Hyaluronic Toner ชื่อเนี่ยคือโทนเนอร์ ต้องสารภาพก่อนเลยว่าตอนแรกที่หญิงใช้หญิงก็ใช้เหมือนแบบใช้โทนเนอร์ก็คือแบบว่าเอาสำลีมานะคะแล้วก็หยดตัวนี้หลายหยดเหมือนกันเพราะว่าชอบแต่จริงๆเขาให้หยดแค่ 2-3 หยดนะหยดแล้วก็เช็ดเช็ดบนผิวหน้าคือสิ่งที่รู้สึกก็คือรู้สึกว่าแบบว่าเนื้อโทนเนอร์ของเขาว่าตัวน้ำเนี่ยมันรู้สึกว่าเคลือบผิวหน้าแล้วก็ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็พอใช้เป็นประจำหญิงใช้ประมาณเกือบ2สัปดาห์ได้นะคะหญิงก็รู้สึกว่าหน้าของหญิงเนี่ยแบบว่าชุ่มชื้นขึ้นทั้งๆที่ใช้ เหมือนจะผิดวิธีด้วยนะ มันแบบว่าได้ใช้ทุกวันเช้าเย็นหลังล้างหน้าเขาบอกว่าถือเป็นขั้นตอนแรกนะคะของการแบบว่าบำรุงผิวหน้าเพื่อเตรียมผิว เตรียมเข้าสู่การบำรุงใน step ต่อไปก็คือใช้ตัวนี้ก่อนเลยหลังล้างหน้านะคะ ก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็รู้สึกอิ่มน้ำรู้สึกว่าไม่แห้งกร้านแล้วก็จริงๆจะถ้าดูที่หญิงใช้เนี่ยคือหญิงใช้หมดตาเตออะไรอย่างเงี้ยคือมันอ่อนโยนมากนะคะรู้สึกไม่แสบตาเลยก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าทำให้ผิวของเราดีขึ้นนุ่มขึ้นอิ่มน้ำขึ้นนะคะตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีไฮยาเข้มข้นถึง 80% เรียกว่าเก็บกักผิวน้ำในผิวของเราอะยาวนานถึง8ชั่วโมงนะคะ อีกทั้งยังมีกรดไฮยาลูโรนิกถึง8ชนิดเรียกว่ามีทั้งปริมาณที่มากแล้วก็มีหลายตัวที่บำรุงผิวของเรานะคะทำให้หญิงรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำทั้งวันและที่สำคัญนะคะก่อนหน้านี้หญิงจะเป็นคนที่แบบแพ้ง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยถ้าแบบว่ามันไม่โอเคหรือระคายเคืองแรกๆที่เห็นชัดก็คือแสบตาตัวนี้ใช้ไม่แสบตาเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสิวนะคะสิวนี่จะขึ้นบ่อยมากโดยเฉพาะใกล้ๆมีประจำเดือนเนี่ยจะขึ้น เรียกว่าต้องขึ้นเยอะกว่านี้แต่พอช่วงที่หญิงใช้ตัวนี้หญิงรู้สึกว่าสิวไม่ขึ้นแล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นแล้วก็ไอ้พวกรอยแดงที่มันเห็นชัดๆเนี่ยมันก็ดู จางลงก็รู้สึก โอเค ประทับใจเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ IB Ultimate Aqua Hyaluronic Toner ที่สำคัญอย่างที่หญิงบอกไปกว่าหญิงจะรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องนี่ก็คือวันหลังๆแล้วนะ ก็คือจริงๆเนี่ยเขาใช้เหมือนน้ำตบได้เลยนะจ๊ะเขามีวิธีการใช้ถึง 3 วิธี วิธีแรกก็คือหยดตัวเนี้ยบนฝ่ามือ 2-3 หยด แล้วก็มาแท็บๆๆบนใบหน้าค่อยๆนะคะ ให้ซึมซับเข้าสู่ผิว ก็แบบเป็นการบำรุงผิวหน้าเหมือนน้ำตบเลย หรือว่าเราจะใช้แผ่นสำลีบางๆ 3-4 แผ่นนะคะ แล้วก็หยดเจ้าตัวเนี้ยลงไปให้ทั่วสำลี แล้วก็แปะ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 บนผิวหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ค่อยลอกออก ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นอิ่มน้ำ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งใช้แผ่นมาร์กหน้า แผ่นมาร์กเปล่าๆเนี่ยแหละ เราก็หยดเจ้าตัวนี้ลงไป ให้ทั่วแผ่นมาร์กเลยทิ้งไว้สัก 5 นาที แล้วก็เอาแผ่นมาร์กนั้นเนี่ยมามาร์กผิวหน้าของเรา ก็จะถือว่าสักประมาณ 15 นาทีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น แล้วก็เรียกได้ว่าจะได้สารสกัดเข้มข้นจากเจ้าตัวเนี้ยซึมซับลงสู่ผิวหน้าของเราค่ะ